สำหรับคนที่เข้ามาฟังฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณนิตยาด้วยนะครับผมที่สนับสนุนจีนพอยต์พวกมันเป็นผนึกเหมือนกันดังนั้นพวกมันก็คงจะไม่ต่างไปจากผนึกพชิตมากมายนักหาเฉินพยายามจะดูดซับมันเข้าไปโดยที่ใช้วิธีจำลองกระแสพลังแต่มันก็ไม่ได้ผล หาเฉินไม่สามารถหาทางใช้พวกมันได้ ตอนนี้เสวียนอี้เฉิงนั้นอยู่ที่เมืองแม่น้ำโลหิตเขาหวังว่าตระกูลเสวียนจะมาช่วยเขาออกไปหรืออย่างน้อยๆก็มารับสิ่งของไปเพื่อที่เขานั้นจะได้ตายอย่างหมดห่วง แต่หลังจากที่ฝากข้อความหาเฉินไปบอกคนอื่นนั้นก็ยังไม่มีใครมาเลยแต่วันนี้เขาก็ได้เจอกับหาเฉินอีกครั้งเขายังคงกัดฟันทนต่อความเจ็บปวดเพื่อจะขับเรือไปพบกับหานเฉินพ่อหนุ่มเธอไปส่งข้อความให้ฉันหรือยังเสวียนอี้เฉิงถาม หาเฉินส่ายหัวแล้วก็พูดขอโทษด้วยผมกำลังยุ่งกับการเก็บผลไม้อยู่เลยไม่ได้ไปเสวียนอี้เฉิงดูกังวลและดูเหมือนว่ากำลังรีบร้อนอยู่เธอต้องเชื่อที่ฉันพูดถ้าเธอไปส่งข้อความนี้แล้วก็พวกเขานั้นจะให้รางวัลกับเธออย่างงาม หาเฉินตอบกลับมาใจเย็นก่อนลุงผมไม่จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากใครทั้งนั้นตระกูลเสวียนคือคนที่ขอให้ผมนั้นมาช่วยพวกคุณที่ผมมาที่นี่ก็เพื่อช่วยพวกคุณออกไปนั่นคือเหตุผลก่อนที่ผมจะมาที่นี่ แต่หลังจากนั้นมันมีเรื่องเข้ามาซะก่อนตอนนี้ผมพร้อมที่ช่วยพวกคุณออกไปแล้ว เธอล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยเสวียนอี้เฉิงถามคุณจำนี่ได้ไหมหาเฉินหยิบของที่เสวียนเฟยเหยียนนั้นมอบให้เขาออกมา นั่นมันแหวนน้ำแข็งนี่ถ้าอย่างนั้นเธอก็แค่ไปหาเสวียนเฉินก็พอถ้าเธอแสดงแหวนนั้นให้เขาดูแล้วก็เขาก็จะให้ของนั้นกับนาย หลังจากนั้นนายก็ทำทุกวิถีทางเพื่อเอามันกลับไปให้ได้เสวียนอี้เฉียงนั้นดูจะโล่งใจขึ้นมาเมื่อเห็นแหวนวงนี้ หาฉันคิดว่าจะเป็นการดีที่สุดถ้าแสดงแหวนวงนี้ออกไปแทนที่จะมามัวเสียเวลาหาฉันเก็บมันเข้ามาแล้วก็พูดผมจะบุกตีเมืองแม่น้ำโลหิตดังนั้นคุณช่วยไปส่งข่าวให้กับเสวียนเฉินดูก่อนเพื่อที่ผมนั้นจะไม่ต้องลำบากมาก เธอต้องล้อฉันเล่นแน่ๆเธอจะทำเรื่องแบบนั้นได้ยังไงกันสีหน้าของเสวียนอี้เฉิงนั้นผสมกันด้วยอารมณ์ที่หลากหลาย นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นพวกเราจะหยุดพวกเราจะบุกยึดมันพวกเราทั้งสามคนหาเฉินชี้ไปที่จิ้งจอกสีเงินแล้วก็เป๋าเอ๋อเสวียนอี้เฉิงนั้นพูด เลิกล้อเล่นได้แล้วพวกเราจำเป็นจะต้องคุยเรื่องนี้กันอย่างจริงจังพวกเราต้องช่วยเหลือกันคิดแผนที่ดีที่สุด เพื่อจะช่วยเสวียนเฉินหาเฉินไม่ได้พูดอะไรอีกต่อไปเขาเพียงแค่ออกเดินทางไปที่เมืองทันทีเสวียนอี้เฉิงยังคงคิดว่าหาเฉินพูดล้อเล่นแต่เมื่อเห็นหาเฉินนั้นออกเดินทางไปโดยที่ไม่ได้กลับมามองเขาเขาก็รีบตามหาเฉินไป เธอกำลังคิดจะทำอะไรอยู่นะสีหน้าของเสวียนอี้เฉิงนั้นดูเหมือนว่าจะมืดมนขึ้นเรื่อยๆผมจะไปยึดเมืองผมบอกไปแล้วไม่ใช่เหรอหาเฉินพูด ตระกูลเสวียนขอให้เธอมาที่นี่จริงๆเหรอ ตอนนี้เสวียนอี้เฉิงนั้นดูจะสับสนไปหมด ชายคนหนึ่งที่มีหมาจิ้งจอกและก็เด็กทารกติดตามมาด้วยกำลังคิดจะบุกยึดเมืองที่มีการป้องกันอย่างดีเสวียนอี้เฉิงนั้นคิดว่าหาเฉินนั้นคงอยากจะตายหรือไม่ก็มีความปรารถนาที่เข้าไปอยู่ในท้องของ monster แน่ๆเมืองนี้คือเมืองระดับราชันดังนั้นการที่ชายคนหนึ่งจะประกาศขึ้นมาว่าจะบุกยึดเมืองนั้นจึงเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้เสวียนอี้เฉิงนั้นติดอยู่ที่นี่มาเป็นเวลานานดังนั้นมันจึงไม่น่าจะแปลกใจอะไรที่เขานั้นจะไม่รู้จักหาเฉินหาเฉินคิดว่าจะเป็นการดีที่สุดถ้าแสดงให้ชายคนนี้ดูเลยว่าเขาสามารถทำอะไรได้ อย่าตามผมมาผมไม่ต้องการให้คุณนั้นมาเกี่ยวข้องด้วยผมไม่อยากให้เจ้าของเมืองนี้คิดว่าคุณทรยศ หาเฉินพูดหลังจากนั้นเขาก็เร่งความเร็วในการเดินทางขึ้นเสวียนอี้เฉิงประหลาดใจเมื่อเห็นความเร็วในการเคลื่อนที่ของหาเฉิน แต่นี่มันเป็นเมืองระดับราชันถึงเขาจะจัดการกับพวก monster ได้แต่มันก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะสปิริตที่อาศัยอยู่ข้างในได้แน่ๆเสวียนอี้เฉิงนั้นคิดขณะที่เขาพยายามจะตามหาเฉินให้ทัน เสวียนอี้เฉิงไม่คิดว่าหาเฉินนั้นจะเข้าไปใกล้เมืองได้ด้วยซ้ำในแม่น้ำแห่งนี้นั้นมี monster ขั้นสุดยอดตัวหนึ่งอาศัยอยู่ชายแก่คิดว่ามันคงจะเขมือบหาเฉินก่อนที่เขานั้นจะข้ามฝั่งไปได้ซะอีก หาเฉินไม่ได้ทำการซ่อนพลังชีวิตแต่อย่างใด เขาไม่ได้มีแผนว่าจะแอบเข้าไปลอบสังหารราชาแม่น้ำโลหิตอย่างลับๆเพราะด้วยมีจิ้งจอกสีเงินอยู่ด้วยหาเฉินก็มั่นใจมากว่าจะสามารถบุกโจมตีเมืองตรงๆได้เขาเดินเข้าไปอย่างโจ่งแจ้งราวกับว่าจะบอกว่าใครกล้าก็เข้ามาได้เลย เมืองแม่น้ำโลหิตนั้นมี monster ขั้นสุดยอดเหลืออีกสี่ตัวดังนั้นหาเฉินมีแผนจะฆ่าพวกมันทั้งหมดเพื่อเขานั้นจะได้ไปรับผนึกพลังชีวิตมาอีกสี่อันในคราวเดียวซึ่งถ้าได้พวกมันมาเขาก็เชื่อว่าจะสามารถเพิ่ม gene point ขั้นสุดยอดเขาได้จนเต็มนอกจากเขาจะเจอกับสิ่งมีชีวิตที่ปลดล็อกยีนได้ถึงสิบขั้นนอกจากนั้นหาเฉินก็คิดว่าไม่มีใครสามารถเอาชนะเขาได้ เมื่อหาเฉินเข้าไปใกล้ตัวเมืองพวก monster ก็รีบวิ่งหนีกันออกมาจากเมืองพวกมันนั้นออกมาก่อนที่เขานั้นจะได้มีโอกาสทำลายกำแพงเมืองซะอีกหนวดของ monster ที่อาศัยอยู่ใต้แม่น้ำนั้นก็ดูเหมือนว่าจะหายไปเช่นเดียวกัน ทำไมพวกมันถึงได้วิ่งหนีกันหมดหลังจากที่คิดอย่างนี้แล้วหาเฉินก็จ้องมองไปจิ้งจอกสีเงินบนไหล่ของเขาแล้วก็นึกบางเรื่องขึ้นมาได้ เราลืมไปสนิทเลยในตอนที่มีนายอยู่ด้วย monster ตัวอื่นนั้นก็จะวิ่งหนีกันหมด ตอนนี้จิ้งจอกสีเงินนั้นเป็น monster ขั้นสุดยอด berserk ดังนั้นแน่นอนว่า monster ขั้นสุดยอดก็ไม่กล้าที่มาสู้กับมัน เสวียนอี้เฉิงมองดูหาเฉินเดินเข้าไปในเมืองในตอนแรกเขาคิดว่าพวก monster นั้นจะต้องออกมาโจมตีชายหนุ่มคนนี้แน่แต่พวกมันกลับวิ่งหนีไปด้วยความหวาดกลัวแทนเมื่อเสวียนอี้เฉิงเห็นพวกมันวิ่งหนีไปเขาก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองหาเฉินไปถึงเกาะหลักโดยที่ไม่มีปัญหาอะไร monster ที่มีหนวดนั่นก็ไม่โผล่มาเช่นเดียวกัน monster ขั้นสุดยอดมันหลบกันหรือยังไงเสวียนอี้เฉิงประหลาดใจ แต่ถึงหาเฉินจะแข็งแกร่งยังไงการที่ monster หนีไปก็เป็นเพราะว่ามันหวาดกลัวจิ้งจอกสีเงินเท่านั้นจิ้งจอกสีเงินนั้นเหมือนจะมีออร่าพิเศษติดตัวมาอยู่เสมอซึ่งเป็นออร่าที่ข่มขวัญ monster ตัวอื่นๆ เมื่อเห็นพวกมันวิ่งหนีไปหาเฉินก็หยิบดาบออกมาแล้วก็วิ่งไปตามไล่ฆ่าพวกมันในขณะที่เสวียนเฉินนั้นกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ก็มีเสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นมาซึ่งบอกให้ทุกคนรู้ว่าเมืองกำลังถูกโจมตีและให้ไปรวมตัวกันที่ประตูเมืองใครกันที่กล้าบุกมาโจมตีที่นี่เสวียนเฉินพูดด้วยความประหลาดใจ แต่เขาก็ไม่สามารถขัดคำสั่งได้ น่าแปลกที่ monster ของราชาแม่น้ำโลหิตนั้นต่างก็ตัวสั่น บางทีมันอาจจะเป็นเพราะว่าพวกมันถูกบังคับให้ไปป้องกันเมืองเสวียนเฉินเห็น monster เลือดสถิตก็อยู่ในลักษณะเดียวกันด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้เขานั้นเริ่มจะเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเขาเองขึ้นมา ถ้าแม้แต่ monster เลือดศักดิ์สิทธิ์ยังหวาดกลัวศัตรูที่บุกมานั้นก็จะต้องแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ถ้าศัตรูที่บุกมานั้นไร้ความปราณี มันก็จะหมายความว่าตัวเสวียนเฉินนั้นเองนั้นก็จะไม่ปลอดภัย แต่ฉันยังจำเป็นจะต้องนำของสิ่งนั้นไปส่ง ฉันยังตายไม่ได้ แต่ถ้าเขาละทิ้งหน้าที่ของตนไปสปิริตก็ต้องฆ่าเขาอย่างแน่นอน ไม่ว่าเสวียนเฉินนั้นจะพยายามเดินไปอย่างช้าๆยังไง ช้าเร็วเขาต้องไปถึงประตูเมืองอยู่ดี หลังจากนั้นเสวียนเฉินก็เห็นราชาแม่น้ำโลหิตนั้นและก็สปิริตตนอื่นเดินเข้ามา แปลกที่พวกเขานั้นไม่ดูหวาดกลัวเลย เสวียนเฉินเห็น monster ขั้นสุดยอดสามตัว ซึ่งดูจะโกรธมากๆ ศัตรูแบบไหนกันที่ทำให้พวกเขานั้นมีปฏิกิริยาแบบนี้ได้ เสวียนเฉินมองออกไปทางแม่น้ำโลหิต หลังจากนั้นเขาเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งนั้นกำลังเดินเข้าไป เขามีจิ้งจอกและก็เด็กผู้หญิงตัวเล็กอยู่บนไหล่ของเขา เขาดูเหมือนกับมนุษย์เลย เสวียนเฉินสังเกตเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังเดินเข้ามา แต่เขาไม่แน่ใจว่าใช่มนุษย์หรือเปล่า เมื่อนึกถึงการที่เขานั้นบุกเข้ามาที่นี่ด้วยตัวคนเดียวแบบนั้น นอกจากนั้นถ้าคนที่เดินเข้ามานั้นเป็นมนุษย์คนหนึ่ง แล้วทำไมพวก monster ถึงได้แตกตื่นกันนัก แถมราชาแม่น้ำโลหิตนั้นยังต้องออกมารับมือด้วยตัวเขาเองอีกด้วย เจ้าเป็นใครกันถึงกล้าบุกมาที่นี่ ราชาแม่น้ำโลหิตนั้นตะโกนถามคนที่อยู่ด้านล่างกำแพง ราชาแม่น้ำโลหิตนั้นไม่เคยเจอหานเฉินมาก่อน ดังนั้นเขาไม่รู้ว่าหานเฉินนั้นแข็งแกร่งขนาดไหน แต่ด้วยการที่ monster ของเขานั้นแตกตื่นกันแบบนี้ เขาก็รู้ว่าคนที่บุกมานั้นต้องไม่ใช่คนธรรมดา หานเฉินเห็น monster ขั้นสุดยอดทั้งสามตัว และเขานั้นก็ตอบกลับไป ฉันคือจักรพรรดิของมนุษย์ หานเฉิน ถ้านายยอมส่ง Spirit Stone ของนายมา ฉันก็จะยอมไว้ชีวิต หลังจากเมืองแม่น้ำโลหิต เราก็จะไปโค่นล้มเมืองทุกเมืองในกอสุนิเขตสามเพื่อตอนที่เหยียนหลานและก็ครอบครัวของเขานั้นวิทยาการขึ้นมา พวกเขานั้นจะได้ปลอดภัย หาเฉินคิด ในตอนนี้หาเฉินยังไม่แข็งแกร่งพอที่ทำแบบนั้น แต่นี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัย จักรพรรดิของมนุษย์คำนี้ก็คือชื่อที่สักวันหนึ่งนั้นจะอยู่ในหัวใจของทุกคน แต่การที่มันถูกใช้เป็นครั้งแรก มันจึงเป็นสมญานามที่ไม่คุ้นเคย มันทำให้สปิริตที่อยู่ในเมืองนี้ต่างก็สับสน แต่อย่างน้อยๆนี่ก็บอกให้เสวียนเฉินนั้นรู้ว่าที่มานั้นคือมนุษย์ ราชาแม่น้ำโลหิตนั้นตอบกับหาเฉิน เป็นแค่มนุษย์กล้าดียังไงมาเรียกตัวเองว่าเป็นจักรพรรดิ หาเฉินไม่ได้พูดตอบโต้อะไรกลับไป เขาชักดาบฟีนิกซ์ออกมาแทน เสวียนเฉินนั้นประหลาดใจอย่างมาก เมื่อคิดว่าชายหนุ่มคนนี้นั้นบ้าบิ่นกว่าทุกคนในตระกูลของเสวียนซะอีก ราชาแม่น้ำโลหิตนั้นชักดาบใหญ่ของเขาออกมา เสวียนเฉินรู้ว่าการต่อสู้ครั้งใหญ่นั้นกำลังจะเริ่มต้นขึ้น แต่ในวิธีต่อมาสิ่งที่เขาคิดเอาไว้นั้นก็ไม่เป็นความจริง เสวียนเฉินได้แต่อ้าปากค้างด้วยความประหลาดใจแทน ดวงตาของราชาแม่น้ำโลหิตนั้นเบิกกว้างขณะที่หัวของเขานั้นกระเด็นขึ้นไปบนอากาศก่อนที่ราชาแม่น้ำโลหิตนั้นจะได้ทำอะไรหัวของเขานั้นก็ถูกตัดไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดในเมืองนั้นต่างก็หวาดกลัวและก็ต้องการจะหนีไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มต้นขึ้นราชาแม่น้ำโลหิตนั้นได้ถูกฆ่าไปแล้วดังนั้นใครก็ตามที่ยังคงที่จะสู้กับศัตรูแบบนี้ต่อไปก็คงจะบ้าไปแล้วแน่ๆแต่หาเฉินไม่ต้องการให้ monster ขั้นสุดยอดหนีไปได้ดังนั้นเขาจึงบินไปฆ่าพวกมันเสวียนเฉินเห็นหาเฉินแล้วก็จิ้งจอกสีเงินโฉบลงมาฆ่าพวก monster ที่อยู่ด้านล่างราวกับเหยี่ยวซึ่งทำให้เขานั้นประหลาดใจอย่างที่สุดใครก็ตามที่พวกเขาโฉบไปหานั้นมันก็จะเหลือแค่ซากศพที่นอนจมกองเลือดอยู่เท่านั้น แบบนี้สิถึงจะเรียกว่าไร้เทียมทานเสวียนเฉินรู้สึกมีความสุขขึ้นมาแล้วก็ตื่นเต้นชายหนุ่มที่บุกมาโจมตีเมืองนั้นทำให้เขาประหลาดใจอย่างมากมันทำให้เขารู้สึกมีความหวังขึ้นมามันบอกให้เขารู้ว่าในอนาคตนั้นยังมีโอกาสที่มนุษย์นั้นจะไม่ต้องตกเป็นทาสอีกต่อไป ถ้าเขาโค่นล้มเมืองนี้แล้วก็ทำลาย Spirit Stone ได้นั่นก็หมายความว่าพันธสัญญาของพวกเรานั้นจะถูกทำลายไปด้วยใช่ไหม พวกเราจะได้เป็นอิสระอย่างนั้นเหรอ เสวียนอี้เฉินนั้นสงสัยเสวียนอี้เฉิงมองดูหาเฉินไล่ฆ่าพวก monster ขั้นสุดยอดแต่ละตัวซึ่งการกระทำนี้ทำให้เขาประหลาดใจอย่างมาก มนุษย์แข็งแกร่งถึงขนาดนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเสวียนอี้เฉิงประหลาดใจกับสิ่งที่เขาเห็น monster ขั้นสุดยอดทุกตัวนั้นถูกฆ่าตายไปเวลาไม่ถึงสองวินาที monster ขั้นสุดยอดอีกตัวนั้นมีธาตุดินซึ่งทำให้มันนั้นผุดดินหนีไปแม้หาเฉินนั้นจะใช้ดาบเสียบลงไปใต้ดินก็ตามแต่มันก็หายไปแล้ว แต่หาเฉินก็ไม่ได้กังวลอะไรมากมายนักเขาตรงเข้าไปยังปราสาทสปิริตที่อยู่ในกลางเมืองพร้อมกับกวัดแกว่งดาบเพื่อฆ่าสปิริตที่อยู่ตามทางสปิริตตนแล้วตนเล่าต่างก็สิ้นชีพด้วยคมดาบของเขา monster ที่เหลือนั้นต่างก็วิ่งหนีออกไปพวกมันนั้นไม่ได้เข้ามาขวางทางเขาอีกต่อไป เสวียนอี้เฉิงนั้นขับเรือไปใกล้ๆเมืองเขายังคงถูกตรึงตาอยู่ไว้กับไม้กางเขนแต่ถึงเขาจะยังไม่ได้ลงมาเขาก็สามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ เสวียนอี้เฉิงนั้นมีสีหน้าที่มีความสุขซึ่งเป็นความรู้สึกที่หายไปจากตัวเขามาเนิ่นนานแล้วขอบคุณสวรรค์ที่ฉันยังมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ หาเฉินเข้าไปในปราสาทสปิริตซึ่งราชาแม่น้ำผีนั้นก็ยังไม่คืนชีพกลับมาและมันก็ทำให้หาเฉินนั้นสังเกตได้ว่า Spirit Stone แต่ละอันนั้นจะใช้เวลาในการคืนชีพต่างกันออกไปอย่างเช่นจักรพรรดิอัศนีโลกันนั้นสามารถคืนชีพกลับขึ้นมาได้ในเวลาทันที หาเฉินบินไปที่รูปปั้นและก็คว้า Spirit Stone มาไว้ในมือหาเฉินสามารถได้ยินเสียงร้องไห้ของราชาแม่น้ำผีนั้นจากข้างใน Spirit Stone ได้ วินาทีต่อมา Spirit Stone นั้นก็แตกสลายไปราชาแม่น้ำผีนั้นเลือกที่จะไม่สวามิภักดิ์ต่อหาเฉินแต่ในจังหวะที่มันแตกสลายไปนั้นพันธสัญญาของเสวียนอี้เฉิงและก็เสวียนเฉินนั้นก็ถูกทลายไปด้วย พวกเขาทั้งคู่หันหน้ามามองกันอย่างมีความสุขหลังจากการบุกยึดเมืองในครั้งนี้หาเฉินก็ได้รับผนึกพลังชีวิตมาสองอันแต่เขาไม่ได้รับวิญญาณสูญเลยซึ่งหาเฉินก็รู้ตัวเองก็ดีว่าคงจะใช้ดวงไปตั้งแต่การผจญภัยครั้งก่อนแล้วหาเฉินส่งเสวียนเฉินและก็เสวียนอี้เฉิงกลับไปที่สะพานดวงดาวเพื่อเสร็จสิ้นงานที่เขาได้สัญญาเอาไว้ตอนนี้หาเฉินอยู่ในเมืองแม่น้ำหินตามลำพังเขามองไปที่รูปปั้นสปิริตทันใดนั้นเองบัลลังก์อสรพิษที่อยู่ในจิตของเขานั้นก็แสดงทีท่าตื่นเต้นออกมา ดูเหมือนว่ามันจะชอบรูปปั้นสปิริต แต่ถึงยังไงเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าวิญญาณอสูรตุ๊กตานั้นสามารถทำอะไรได้ หาเฉินเรียกมันออกมา เมื่อบัลลังก์อสรพิษนั้นปรากฏขึ้นมา มันก็เลื้อยเข้าไปหารูปปั้นสปิริตในทันที บัลลังก์อสรพิษกลายเป็นแสงสว่างหลังจากนั้น มันก็เข้าไปอยู่ในช่องที่ใช้บรรจุ Spirit Stone เมื่อแสงสว่างจางลงไป ตอนนี้ที่หน้าผากของรูปปั้นนั้นก็เผยให้เห็น Spirit Stone อันใหม่ ซึ่งมีรูปร่างของงูอยู่ข้างใน เราก็คิดว่ามันเป็นวิญญาณอสูรประเภทตุ๊กตา แล้วทำไมมันถึงได้กลายเป็น Spirit Stone ไปได้ หาเฉินสับสน ขณะที่หาเฉินกำลังครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ประหลาดนี้ เขาก็สังเกตเห็นรูปภาพอีกอย่าง อยู่ข้าง Spirit Stone มันดูเบลอๆเหมือนกับเป็นเพียงแค่ภาพสะท้อนเท่านั้น แต่เงาบางๆนั้นก็มีรูปร่างเหมือนกับมนุษย์ ราชาแม่น้ำโลหิต หาเฉินประหลาดใจ ภาพที่อยู่ข้างในเริ่มเผยให้เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นภาพของราชาแม่น้ำโลหิต แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ดูต่างออกไป มันดูเหมือนกับของที่ลอกเลียนแบบมาจากสปิริตที่เคยปกครองเมืองแห่งนี้ แต่ภาพที่ลองเบียดขึ้นมาใหม่นั้น ก็เป็นสีทองแดงเหมือนกับตัวของบัลลังก์อสรพิษ เจ้านาย ข้าคือบัลลังก์อสรพิษ ราชาแม่น้ำโลหิตสีทองแดงนั้นปรากฏขึ้นมาและคุกเข่าต่อหน้าของหาเฉิน หมายความว่ายังไง หาเฉินไม่แน่ใจว่าควรจะตอบกลับอะไรไป เพราะเขาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน เจ้านาย ข้าได้ลอกเลียนแบบยีนของราชาแม่น้ำโลหิต ข้าสามารถใช้พลังได้ไม่ต่างจากร่างจริง ข้าเหมือนกับเขาทุกอย่างยกเว้นแค่จิตใจเท่านั้น หาเฉินถาม ถ้าอย่างนั้นนายจะเป็นแบบนี้ตลอดไปไหม ท่านสามารถนำข้าไปใส่รูปปั้นไหนๆก็ได้ เมื่อทำแบบนั้นข้าก็จะสอนภาพของสปิริตตนล่าสุดที่ปกครองเมืองนั้นได้ บัลลังก์อสรพิษพูด หาเฉินดีใจ มันเป็นวิญญาณอสูรขั้นสุดยอดเบอร์เซิร์ก ซึ่งก็หมายความว่าถึงมันจะใช้พลังของราชาแม่น้ำโลหิต แต่พลังของมันนั้นก็น่าจะเหนือกว่าสปิริตต้นแบบ นอกจากนั้นเนื่องจากมันเป็นวิญญาณอสูร มันจึงไม่มีความเสี่ยงที่จะทรยศ มันจะทำตามทุกอย่างที่หาเฉินนั้นสั่งโดยที่ไม่ถามอะไร หาเฉินจำเป็นจะต้องไปบุกตีเมืองเซนฟาน และตอนนี้หาเฉินก็อดคิดไม่ได้ถึงภาพของจักรพรรดิเซนฟานที่ก้มหัวให้กับเขา นายคืนชีพกลับขึ้นมาใหม่เหมือนสปิริตได้ไหม หาเฉินถาม ข้าเป็นแค่ของเลียนแบบเท่านั้น ดังนั้นถึงข้าตายไป ข้าก็สามารถลอกเลียนแบบสปิริตตนใหม่ที่นายท่านเลือกได้ แต่มันต้องใช้เวลาสักพัก นั่นคือข้อจำกัดอย่างเดียว บัลลังก์อสรพิษพูด เยี่ยมมาก หาเฉินพาตุ๊กตาออกไปที่สนามประลอง เพื่อเขานั้นจะได้สอบความแข็งแกร่งของมัน มันสามารถใช้พลังของราชาแม่น้ำโลหิตได้จริง ไม่เพียงแค่มีพลังเหนือกว่าเท่านั้น นอกจากนั้นแล้ว มันยังรวดเร็วและก็แข็งแกร่งกว่าราชาแม่น้ำโลหิตอีกด้วย ตอนนี้หาเฉินแทบรอไม่ไหวที่จะบุกยึดเมืองจักรพรรดิเพื่อที่เขานั้นจะสร้างร่างจำลองของจักรพรรดิขึ้นมา ตอนนี้หาเฉินมีเมืองอัศนีโลกันที่เป็นเมืองระดับจักรพรรดิอยู่ แต่ก่อนอื่นนั้นเขาต้องการจะใช้มันกับเมืองใต้ดิน หาเฉินอยากจะรู้ว่าเจ้าของเมืองใต้ดินคนก่อนนั้นเป็นใครกันแน่ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถลอกเลียนแบบจิตใจของสปิริตตนก่อนได้ แต่อย่างน้อยๆเขาก็จะเห็นว่าสปิริตตนนั้นมีหน้าตาเป็นยังไง หาเฉินไปที่ปราสาทสปิริตของเมืองใต้ดินแล้วก็เรียกบัลลังก์อสรพิษออกมา มันเข้าไปในช่อง Spirit Stone เหมือนครั้งก่อน แต่ดูเหมือนครั้งนี้นั้นมันจะใช้เวลานานกว่าเดิม หลังจากผ่านไปสักพักแสงสีทองแดงนั้นก็ส่องออกมาต่อหน้าของหาเฉิน หลังจากนั้นมันก็เริ่มจะก่อตัวเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา หาเฉินสังเกตตุ๊กตาอย่างตั้งใจ รูปร่างที่ลอกเลียนแบบขึ้นมานั้นแตกต่างจากของราชาแม่น้ำโลหิตมาก และตัวตัวนี้ก็ดูน่าประหลาดใจ มันเป็นสปิริตผู้หญิงตัวหนึ่งที่มีเขาแล้วก็ปีกมังกร ชุดเกราะของเธอนั้นก็ดูเหมือนกับเกล็ดของมังกร ซึ่งโดยรวมแล้วเธอก็ดูเหมือนกับว่าเป็นวาคิรี สปิริตตนนี้เป็นใครกันแน่ อาเฉินถามอย่างประหลาดใจ ขออภัย แต่ข้าเพียงแค่ลอกเลียนแบบของยีนของสปิริตตนนี้ขึ้นมาเท่านั้น บุคลิกและก็ความรู้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ บัลลังก์อสรพิษพูด ถ้าอย่างนั้นเธอปลดยีนได้ถึงขั้นเท่าไหร่ หาเฉินถาม สิบ บัลลังก์อสรพิษตอบ งั้นนี่ก็เป็นเมืองระดับจักรพรรดิจริงๆสินะ หาเฉินไม่ประหลาดใจเท่าไหร่นัก ด้วยความสามารถของเมืองใต้ดิน มันยากที่เขาจะเชื่อว่ามันจะเป็นของสปิริตธรรมดาธรรมดา มันดูพิเศษกว่าเมืองอื่นที่เขาเคยเห็นมา หลังจากนั้นหาเฉินก็พาตุ๊กตาวาคีนั้นไปสนามบอลอง เขาอยากจะเห็นพลังของมัน เขาคาดหวังเอาไว้สูงกับจักรพรรดินี้ที่ครั้งหนึ่งนั้นเคยปกครองเมืองแห่งนี้อยู่ในกอสเตนที่เขตสาม ในตอนแรกหาเฉินคิดว่าจะได้เห็นการโจมตีที่ดูหวือหวา แต่ที่เขาเห็นนั้นตรงกันข้ามกับสิ่งที่เขาคิดเอาไว้ ทั้งหมดที่เขาได้ยินก็มีเพียงแค่เสียงดังกังวาน และตามมาด้วยสิ่งที่ดูเหมือนกับว่าจะเป็นหลุมดำ หลังจากนั้นหัวของมังกรสีดำนั้นก็ปรากฏออกมาจากหลุมนั่น มันออกมาพร้อมกับส่งเสียงคำรามอย่างน่าเกรงขาม หลังจากที่มังกรนั้นออกมาทั้งตัวแล้ว วาคีรีนั้นก็โดดขึ้นไปบนหลังของมัน ในขณะที่ขี่หลังของมังกรนั้น เธอก็ดูเหมือนกับว่าจะเป็นอัศวินมังกรในหนังสือนิยายในสมัยโบราณ แต่น่าแปลกที่ดูไม่เหมือนว่าเธอนั้นจะสามารถต่อสู้ได้ เธอเพียงแค่ขี่มังกรแล้วก็สั่งให้มันนั้นโจมตีเท่านั้น ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นพวก summoner อาจจะคิดว่าเธอคงจะพึ่งพา monster ที่เรียกออกมาเพียงอย่างเดียว พลังของมังกรดำนั้นโดยรวมแล้วไม่ได้ต่างไปจากพลังของราชาปลามากนัก ทั้งในด้านพลังและก็ความแข็งแกร่ง แม้นี่จะไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวังเอาไว้ แต่หาเฉินก็ยังรู้สึกดีใจกับผลลัพธ์ เพราะนี่ก็หมายความว่าเขาเพิ่งจะได้รับสปิริตระดับจักรพรรดิที่ปลดล็อกยีนได้สิบขั้นมา นายท่าน ท่านจะอนุญาตให้ข้าแสดงพลังทั้งหมดออกมาไหม ข้าเชื่อว่าท่านต้องชื่นชอบมันอย่างแน่นอน ตุ๊กตาพูดด้วยโทนเสียงที่ร่าเริง ราวกับว่ามันอยากที่ทำให้เจ้านายของมันนั้นประทับใจ เดี๋ยวก่อนนะ เธอจะบอกว่าสามารถทำอย่างอื่นนอกจากการเรียกมังกรออกมาอย่างนั้นเหรอ หาเฉินพูด ที่ท่านเห็นก่อนหน้านี้ ข้าเพิ่งจะยืดเส้นยืดสายเท่านั้น บัลลังก์อสรพิษพูด โอเค ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมัวมาพูดให้เสียเวลา รีบแสดงพลังที่แท้จริงออกมาเลย หาเฉินพูดขณะที่มองไปที่บัลลังก์อสรพิษ ถ้าการเรียกมังกรออกมาเป็นเพียงแค่การยืดเส้นยืดสายแล้วก็ ถ้าอย่างนั้นแล้วสปิริตตนนี้แข็งแกร่งถึงขนาดไหนกัน บางทีมันอาจจะสามารถเรียกมังกรออกมาได้ฝูงหนึ่งเลยหรือเปล่า หาเฉินพยายามจะเดาว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เมื่อบัลลังก์อสรพิษเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อแสดงความสามารถให้หาเฉินดู เธอก็แกว่งมือเพื่อตัดหัวของมังกรได้อย่างหมดจด หาเฉินเคยเห็นพ่อครัวหลายคนทำอาหารมาก่อน แต่เขาไม่เคยเห็นใครที่พยายามจะเอามังกรมาทำเป็นอาหารมาก่อน มือของเธอนั้นเป็นเหมือนกับใบมีดที่คมกริบ เธอใช้มีลอกเกล็ดของมังกรแล้วก็สับมันเป็นชิ้นๆอย่างแม่นยำ ในช่วงพริบตานั้น มังกรก็ถูกทำลายให้กลายเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ถูกโยนเข้าไปในกระทะ บัลลังก์อสรพิษเรียกกระทะบินได้ออกมาเพื่อทอดเนื้อของมังกร นี่เป็นสิ่งที่ทำให้หาเฉินนั้นประหลาดใจอย่างมาก ตอนนี้หาเฉินรู้เลยว่าทำไมในเมืองใต้ดินแห่งนี้ถึงได้มีกระดูกมากมายกระจัดกระจายอยู่ ดูเหมือนว่าเจ้าของเมืองแห่งนี้นั้นจะรักในการทำอาหาร แล้วก็กินเนื้อของพวก monster ที่สุด ไม่น่าแปลกใจเลยที่ไม่มี monster ตัวไหนกล้าเข้ามาใกล้ที่นี่ เมื่อปรุงอาหารเสร็จแล้ว เธอก็นำจานมาเสิร์ฟให้กับหาเฉิน ฉันสามารถกินเนื้อนี้ได้จริงๆเหรอ หาเฉินถาม มังกรที่ดูน่าสะพรึงกลัวตอนนี้กลายมาเป็นอาหารอยู่ตรงหน้าของหาเฉิน มันทำใจได้ยากที่เขานั้นจะคิดว่าจะสามารถกินมันได้ แน่นอนอยู่แล้วท่านสามารถกินมันได้ บัลลังก์อสรพิษพูด หาเฉินดมกลิ่นของมัน ซึ่งทำให้เขานั้นนึกถึงตอนที่เขานั้นไปกินอาหารที่ร้านโดเรีย วัตถุดิบชั้นเลิศที่ถูกนำมาทำเป็นอาหารตรงหน้าของเขานั้น ไม่สามารถหาได้ง่ายๆ ในสหพันธ์ดวงดาว หรือบางทีอาจจะไม่สามารถหาได้เลยด้วยซ้ำ หาเฉินนำเนื้อชิ้นหนึ่งเข้าไปในปาก และมันทำให้เขานั้นอึ้งไป เนื้อนั้นชุ่มฉ่ำอย่างไม่น่าเชื่อ น้ำซอสไหลออกมาในปากของเขา มันทำให้เขารู้สึกชอบมันอย่างมาก หลังจากที่หยุดนิ่งไปด้วยความประหลาดใจ หาเฉินก็เริ่มจะเขมือบเนื้อพวกนี้เข้าไปอย่างหิวกระหาย หลังจากนั้นเปาก็กระโดดขึ้นมาบนหลังของหาเฉิน เธอต้องการจะกินมันด้วย และเธอนั้นก็หยิบเนื้อติดกระดูกขึ้นมาชิ้นหนึ่ง เปาเอ๋อนั้นชื่นชอบมันไม่ต่างไปจากหาเฉิน เธอกินเนื้อเข้าไปทั้งอันแล้วก็พ่นกระดูกออกมา ขากรรไกรของเธอนั้นทำงานเหมือนกับเครื่องจักร เธอเขมือบเนื้อเข้าไปอย่างรวดเร็ว ดวงตาของหาเฉินนั้นมีน้ำตาไหลออกมา เขาไม่เคยกินอะไรที่อร่อยขนาดนี้มาก่อน หาเฉินพยายามกินมันเข้าไปให้มากที่สุด และในเวลาเพียงไม่นานนั้น เขากินเนื้อที่อยู่ในจานนั้นจนหมด ซึ่งบัลลังก์อสรพิษนั้นก็นำมาเสิร์ฟเขาอีก แต่เขาก็อิ่มจนกินต่อไปไม่ไหวแล้ว หาเฉินรู้สึกราวกับว่ากระเพาะของเขานั้นจะระเบิดออกมา ถ้าเขายังคงฝืนกินต่อไป และในตอนนั้นเองก็มีเสียงประกาศดังขึ้น จีโนพอยต์ประจำตัวบวกหนึ่ง หาเฉินประหลาดใจเขาไม่คาดคิดว่าเนื้อพวกนี้นั้นจะให้จีพอยต์ประจำตัวกับเขา ในช่วงเวลาที่เขาติดอยู่ในหุบเขาของกาลเวลานั้น เขาได้กินผลไม้จำนวนมากเข้าไป ซึ่งทำให้จีพอยต์ประจำตัวของเขานั้นขึ้นมาอยู่ที่ เก้าร้อย และยังทำให้โหมดราชาสิบขั้นยอดของเขานั้นปลดล็อกยืนได้ถึง เก้า ขั้นด้วย แต่หลังจากนั้นไม่ว่าเขาจะกินอีกเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ผล ซึ่งตั้งแต่นั้นมาหาเฉินก็ไม่เคยรับจีพอยต์ประจำตัวอีกเลย เขาประหลาดใจมากเมื่อรู้ว่าบัลลังก์ของอสรพิษนั้นสามารถเพิ่มจีพอยต์ประจำตัวของเขาได้ แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้นั้นเขาอิ่มแล้ว ฉันสามารถเก็บเนื้อพวกนี้เอาไว้กินต่อวันหลังได้ไหม หาเฉินถาม ท่านสามารถเก็บมันได้ แต่เนื้อของ monster แต่ละตัวนั้นจะสามารถเพิ่ม gene point ประจำตัวได้แค่หนึ่งเท่านั้น หลังจากนั้นถึงจะกินต่อไปก็ไม่รับ gene point ประจำตัวอีกแล้ว บัลลังก์อสรพิษอธิบาย หลังจากนั้นหาเฉินก็ถามอีกคำถามหนึ่งเธอสามารถจะเรียกวัตถุดิบออกมาได้อีกไหมข้าสามารถเลือกเนื้อสดๆออกมาได้แค่หนึ่งครั้งต่อเดือนเท่านั้นแต่ monster หรือว่าวัตถุดิบจะมาเป็นแบบสุ่มแต่ท่านนั้นจะจำเอาไว้ว่าพวกมันนั้นใช้ gene point ที่ต่างกันออกไป gene point ที่ต่างชนิดกันออกไปหาเฉินขมวดคิ้วบาลาสรพิษนั้นไม่มีคำตอบของคำถามนี้เพราะเธอนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าพวกมันนั้นสามารถเป็นอะไรได้บ้างเพราะยังไงเธอสามารถลอกเลียนแบบคนอื่นได้แต่เธอก็ไม่ได้มีความรู้แบบเดียวกันกับสปีดทำให้เธอนั้นไม่สามารถตอบหาเฉินได้หาเฉินผิดหวังกับระยะเวลานานระหว่างอาหารแต่ละมื้อแต่ถึงอย่างนั้นเนื้อพวกนี้นั้นก็สามารถแบ่งกันกินได้เนื่องจากพวกมันมีมากเกินกว่าที่เขานั้นจะกินได้หมดคนเดียวดังนั้นเขาสามารถแบ่งมันให้กับพวกพ้องของเขาที่เหลือได้แต่ถึงจะรอนานหน่อยกว่าจะได้กินแต่หาเฉินคิดว่ามันเป็นความสามารถที่ดีแต่ก่อนที่หาเฉินนั้นจะไปชวนจิ้งจอกสีเงินมากินด้วยนั้นมันก็ได้แอบเข้ามากินเรียบร้อยแล้วดังนั้นหาเฉินจึงไปเรียกคนอื่นที่เหลือเข้ามาซึ่งราชินีขวากหนามเองก็ได้รับ gene point ประจำตัวเช่นเดียวกันโย่เจ้านี่ฝีมือยอดเยี่ยมจริงๆอาหารที่ข้ากินนั้นดูเหมือนกับว่าเป็นอาหารของสุนัขไปเลยเมื่อเทียบกับฝีมือของเจ้าโย่เชี่ยชิงพูดโกลเด้นโกเลอร์และเหมียวเองก็กินเนื้อไปพอสมควรเช่นเดียวกันแต่นางฟ้ากินไปแค่นิดเดียวเมื่อกลับมาที่สะพานดวงดาวเสวียนเฟยเหยียนนั้นก็ส่งข้อความมาหาเฉินเธอขอบคุณที่เขานั้นช่วยเสวียนอี้เฉิงและก็เสวียนเฉินออกมาและเธอนั้นก็ได้เชิญหาเฉินไปที่ดวงดาวสำหรับพักผ่อนของตระกูลเสวียนซึ่งหลังจากนั้นพวกเขานั้นก็ส่งยานอวกาศมารับหาเฉินไป